มื้อนี้เราก็มาเยี่ยมทหารใหม่เนาะพี่น้อง เบิ่งพี่น้องเบิ่งทหารใหม่วิ่งจ๊อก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 พี่น้องเป็นตาลิโตนคือหยัง <laughs> พี่น้องเอ้ย โอ๊ย เบิ่งแล้วก็หัวพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะพี่น้องมื้อนี้เราก็มาเยี่ยมทหารใหม่กันเนาะ แต่ว่าเยี่ยมทหารใหม่ได้แล้วเราก็ไปย่างตลาดร้อยปีเนาะพี่น้อง อันนี้จะเป็นตลาดบ้านใหม่เนาะ ตลาดบ้านใหม่ ตลาดร้อยปีเนาะ อันนี้ก็สิมีขนมเด็กน้อยพี่น้อง แต่สมัยเด็กน้อยพู้นแหม เบิ่งติล่ะพี่น้อง มีพวกแบบจั่งใดล่ะขนมอิหยังนี่ ขนมแบบไส้ช็อกโกแลตที่ว่าเรา อั่น จิ้มจิ้มหั้นนะ สมัยเด็กน้อยเนาะ มีแต่แนวย้อนยุคพี่น้องอันนี้ ของเด็กน้อยเนาะ เบิ่งแหน่พี่น้อง อั่น หมากฝรั่งตรานกแก้วแหมพี่น้อง ยังเหลืออยู่เดะพี่น้อง จักแม่นเขาผลิตหรือจักแม่นแต่ยามใดดอกพี่น้อง เอามาชิมเบิ่งรสชาติก็คือเก่าเด้อพี่น้อง ในตลาดก็จะมีหลายอย่างให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีของกินของนั้นของนี้หลายหลายเนาะ ส่วนมากก็สิเป็นพวกขนมหวานของฝากอิหยังประมาณนี้พี่น้อง ไผที่แบบว่ามาไหว้พระไหว้หยังแล้วก็พากันมาย่างตลาดได้เด้อพี่น้อง ก็สิมีของอยากของกินหลายหลายอย่างเนาะ ก็สิมีแบบว่าของโบราณก็มีพี่น้อง ขนมโบราณ ขนมถ้วย ขนมหยังจั่งซี้นะ ย่างไปย่างมาก็บ่มีของหยังสิเอาพี่น้อง ก็สิ มื้อนี้เราก็สิได้ของกินแค่บ่กี่อย่างเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าจักแม่นสิกินหยังพี่น้อง มันหลายคักหลายก็ดาย มาย่างกันได้เด้อพี่น้อง ของหลายแรง ของหลายอีหลี มีทุกอย่างให้เลือกให้เบิ่งเลยพี่น้อง มื้อนี้เราก็สิกินกล้วยปิ้งเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีกล้วยปิ้งสองไม้เนาะ รองท้องไปก่อนพี่น้อง เพราะว่าก็กินมารอบหนึ่งแล้วเนาะ ตอนไปเยี่ยมทหารเนาะ แล้วก็จะมีขนมกะหรี่ปั๊บหรืออิหยังก็บ่รู้พี่น้อง แต่ว่ามันเป็นไส้ปลาว่าซั้นเพิ่นว่า ฉันก็ซิมเบิ่งอันหนึ่ง ฉันก็เลย เอ้า มันก็แซ่บอยู่ตั่วล่ะว่าซั้น ก็เลยเอามาถุงหนึ่งเนาะ ของกินเราก็สิได้ประมาณนี้เด้อพี่น้อง ย่างบักกว้างบักไกลหนึ่งก็ได้น้อยน้อยหนึ่งพี่น้อง ส่วนนี้ก็สิมีขนม มีบักพร้าวพี่น้อง บักพร้าวเผาเนาะ ก็สิมีหม้องปล่อยปลานี่มีหลายเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากเฮ็ดบุญก็มาหาซื้อเอาเด้อพี่น้อง ตัวละห้าบาทสิบบาทบ่ ตัวละสิบบาทเนาะ สิบบาท ยี่สิบบาท สามสิบบาท มีหมดเลย เราก็มาปล่อยพี่น้อง เบิ่งหม้องปล่อยปลาพี่น้อง เขาว่ามันสไลเดอร์ ว่าไปปล่อยสไลเดอร์ว่าซั้นเพิ่นว่า บัดนี้กลับมาแล้วเราก็มาดูอีกเด้อพี่น้อง กลับมาฮอดห้องเราก็มาดูอีกเนาะ บ่แม่นหยังเดะพี่น้อง สิเฮ็ดโครงการปลูก อั่น ต้นตะไคร้ปลูกอิหยังเนาะ ปลูกต้นไม้ต้นไร่เราไว้ปลูกผักปลูกหญ้าเราไว้ถ้าอยากจะกินเนาะ อันนี้ก็สิเป็นสวนหลังบ้านเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันขึ้นรกแล้วเนาะ มันหน้าฝนนะ ก็ถางบ่ทันเนาะ บ่ค่อยว่างเนาะ มื้อนี้ว่างว่างก็เลยมาถาง พอมาถางแล้วแล้วพี่น้อง ฝนก็ตกพร้อมเดะมื้อนี้พี่น้องพู้นน่ะ ถางแล้วพอดีพี่น้อง ฝนตกปอกปอกแปกแปกมาเนาะ กับข้าวเรามื้อนี้ก็คือสิเป็นแกงผักขี้เหล็กนี่ล่ะพี่น้อง เราก็สิไปหางัดผักขี้เหล็กของเราออกมาจากตู้เย็นเนาะ ส่วนผักขี้เหล็กของเรา เราก็ต้มไว้แต่มื้อพู้นล่ะเด้อ ต่อไปเราก็มาเริ่มแกงกันได้เลยพี่น้อง มื้อนี้ของใส่ก็สิบ่พร้อมปานใดเนาะ เพราะว่าเราก็บ่ได้มีหนังใส่เด้อมื้อนี้ก็ดาย แต่ว่ามื้อนี้เราก็สิใส่หัวผักบั่วหลายหลายเนาะ เพราะว่ามันสิได้หวานหวานแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ขั้นตอนการปรุงการหยังก็บ่มีเด้อพี่น้อง เพราะว่า อั่น ลืมถ่ายไว้ให้เบิ่ง คาแต่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลายลืมเบิ่งกล้องเจ้าของว่าบ่ได้บันทึก เฮ็ดไปเฮ็ดมาแล้ว เอ้า บัดเทื่อสิมาตัดคลิปเป็นหยังคือจั่งบ่เห็นขั้นตอนในการปรุงการหยังเนาะ บัดนี้พี่น้องก็ปรุงตามใจ ผู้ใดมักแบบใดก็ปรุงแบบนั้นเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนการปรุงของทางนี้ก็สิมีแต่น้ำปลาร้าแล้วก็สิมีผงชูรสแล้วก็น้ำปลานิดหน่อยเด้อพี่น้อง ก็สิบ่ได้ใส่หยังหลายนอกจากนี้เด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลก์แหน่เด้อครับ ส่วนมื้อใดมื้อว่างว่างเนาะครับเนาะ เราจั่งสิได้มาลงคลิปลงหยังให้เบิ่งเนาะ แต่ว่าก็สิพยายามลงคลิปเรียวคลิปหยังเล็กเล็กน้อยน้อยให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ฝากกดไลก์แหน่เด้อครับ สวัสดีครับ